XIAOMI วางขาย Mi MIX Fold แล้ว พร้อมแพ็กเกจพิเศษ แถมน้ำหอม ARMANI และ Mi Band 6 NFC XIAOMI วางขาย Mi MIX Fold แล้ว พร้อมแพ็กเกจพิเศษ แถมน้ำหอม ARMANI และ Mi Band 6 NFC เรียกได้ว่าสมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่น Mi MIX Fold ขึ้นแทนเป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ของทาง Xiaomi แล้วนะครับ เนื่องจากเป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของแบรนด์นั่นเองครับ และยังเป็นการกลับมาของตระกูล Mi Mix หลังจากที่หายไปถึง 2 ปีเลยครับ เพื่อเป็นการฉลองการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี Xiaomi ก็ได้มีการจำหน่าย Mi MIX Fold แพ็กเกจพิเศษที่ภายในมีทั้ง Mi MIX Fold เครื่องเซรามิก Mi Band 6 NFC และน้ำหอม Armani Men อีกด้วยครับ โดยการวางจำหน่ายจะเป็นระบบลอตเตอรี่ที่จะจับสลากหาผู้ที่ได้สิทธิ์ซื้อ โดยมีแค่ 100 กล่องเท่านั้นครับ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ 12,999 หยวน หรือประมาณ 62,600 บาทครับ ซึ่งเท่ากับราคาของ Mi MIX Fold เครื่องเซรามิกแพ็กเกจปกติ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนซื้อแล้ว 9,167 คนครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ